สิ่งที่เราจะบอกว่าทางออกที่เหมาะสมคืออะไรนะครับทางออกที่เหมาะสมคืออะไรเนี่ย มันคือมรรคนะ ขอไอ้ขึ้น ไอ้ powerpoint หน่อยฮะ ทางออกที่เหมาะสมในที่นี้ที่เราบอกกันเนี่ยมันคือมรรคนะ แต่ว่าหลายหลายปีมานี้นะฮะ หลายหลายปีมานี้เนี่ยมันเถียงกัน ไม่จบ ผมไปวงเป็นร้อยร้อยวงแล้วสมมุติถ้าเปิดฟรีปั๊บเนี่ยกลับบ้านได้เลยเพราะทุกคนพอยกมือปั๊บก็หนึ่งก็ชี้ไว้ชาวเขาเผาอีกคนหนึ่งบอกว่าไอ้คนในเมืองก็ขับรถยนต์ทำไมไม่เป็นผู้ ไม่ต้องมารับผิดชอบไอ้นี่ก็บอกว่าเกิดจากข้าวโพดคือมันไม่ได้มองเห็นปัญหา แต่ว่าทุกคนอยากจะพูดทุกคนรู้แล้ว แต่เพราะฉะนั้นพอทุกคน รู้ว่า ตัวเองอยากจะพูดอะไรก็มีโจทย์ของตัวเองมานะครับแล้วพอนำไปสู่ ขั้นตอนการออกแบบการแก้ปัญหาชุดมาตรการก็ไม่ตรงกันสักทีเพราะว่ามองช้างไม่ตรงกันมองปัญหาไม่ตรงกันนี่เป็นเรื่องยากมาก แต่ว่าเรื่องยากดังกล่าวนั้นจะง่ายขึ้นถ้าเราเอาปัจจัยผลกระทบต่อสุขภาพมาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็มาช่วยกันดูว่าจะออกแบบมาตรการที่เหมาะสมอย่างไร นะครับส่วน keyword ที่บอกว่าไฟป่าขนาดใหญ่ในภาคเหนือเนี่ยครับขอสไลด์ต่อไปครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ในปีนี้นะที่มีระดับมาตรการระดับนโยบายพูดถึงเรื่องไฟ ในป่า ไฟขนาดใหญ่ในป่าแล้วก็ปิดป่าเลยอะไรทำนองนี้ครับ แล้วก็ท่านผู้ว่าเองก็พูดเรื่องไฟข้ามเขตนะครับก็มีมาตรการร่วมกันก็คือว่าไฟที่มันข้ามไปข้ามมามันก็ใหญ่นะ แล้วก็ พูดถึงเรื่อง ยุทธศาสตร์ในการดูแลพื้นที่สำคัญอย่างเช่นศรีลานนา ที่เชียงดาวที่อะไรต่างๆที่เป็นการปกป้องเชิงพื้นที่จากเดิมเนี่ยเราเคยได้ยินแต่ว่าสั่งการไปที่อำเภอเชียงดาวอำเภอจอมทองอำเภอแม่แจ่มแต่ละอำเภอแต่ละอำเภอไม่ได้มองในเชิงพื้นที่ปัญหาที่เป็นป่านะครับคราวนี้ ผมก็มาพบว่าในช่วง 3-4 ปีมาเนี้ย เราได้พัฒนาการความรับรู้ เกี่ยวกับปัญหาเนี้ยไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับตอนผมมาทำเรื่องนี้ใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังงงผมเข้าใจว่าข้าวโพดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะเราไม่มีข้อมูล ดาวเทียมเราเพิ่งได้เห็นกันเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะครับเข้าใจเรื่องลมฟ้าอากาศ คำว่าไฟแปลงใหญ่เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยไม่มีอยู่ในสารบบของราชการนะครับเป็นการสถาปนาคำคำนี้ขึ้นมา ในการวงสัมมนากับสวเมื่อ2 ปีก่อนนะครับหลังจากนั้นผมก็เอามาออกรายการเอาอาจารย์ปุ้ยดร.ปุ้ยจากจิสนอจิสดาของมช.เนี่ยครับกับพี่วิทยามาออกรายการ ผมก็สถาปนาคำคำนี้ขึ้นมา โดย เราชี้ว่ามันมีพื้นที่ไฟแปลงใหญ่อยู่ในภาคเหนือนะ ไฟแปลงใหญ่ดังกล่าวนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากเลยทางจิสดาก็คือจิสนอตเนี่ยเอาความซ้ำซากมาดู ซึ่งก็ตรงกันกับคณะทำงานของสบนรที่มีจิสด้าที่มีดรเจนชานรงค์ที่มีด็อกเตอร์หลายด็อกเตอร์อยู่จากหลายมหาลัยเข้ามาแล้วก็ทำรายงานชิ้นหนึ่งนะครับให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้วเมื่อต้นปีที่แล้วขอสไลด์ต่อไปครับ รายงานของดรเจนเนี่ยครับแล้วก็ทางคณะทำงานที่ส่งให้ สำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับเขาไม่ได้ใช้คำว่าไฟแปลงใหญ่เขาใช้คำว่าไฟซ้ำซากนะครับโดยนิยามก็คือว่า เอาพื้นที่ป่าเป็นหลักไม่ได้เอาพื้นที่ การปกครองเป็นหลักก็ได้พบว่าพื้นที่ป่าสารวิน 500,000 ไร่พื้นที่แม่ปิง 200,000 กว่าถ้าเอาแม่ปิงรวมกับแม่ตื่นอมก๋อยเนี่ยก็ 500,000 กว่า พื้นที่ปายที่ผมเพิ่งไปมาก็เป็นพื้นที่ป่าแปลงใหญ่ของเชียงใหม่มีอะไรของเชียงใหม่ก็คืออมก๋อยนะครับและอมก๋อยเนี่ยก็ถูกรายงานโดยรวมของป่าเพราะฉะนั้นอมก๋อย ที่ติดลำดับต้นๆของประเทศเนี่ยครับก็คือพื้นที่ไฟอยู่3อำเภอรวมกันนะครับจอมทองมีแม่แจ่มหน่อยหนึ่งแล้วก็ทางฮอดนะครับ รายงานชิ้นนี้ก็ถูกส่งเข้าไปนะครับก็แต่เขาก็เป็นคำว่าใช้คำว่าไฟซ้ำซากนะครับแล้วก็ถูกรายงานโดยสวอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เป็นครั้งแรกๆ ในการพยายามจะแก้ปัญหาแต่มันไม่ทันปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเราพยายามจะเสนอเรื่องไฟข้ามเขตด้วย ก็มาเกิดผล กันในปีนี้นะครับเกิดผลกันในปีนี้ก็คือว่าท่านผู้ว่ามาปั๊บนะท่านรู้เรื่องไฟข้ามเขตท่านก็ขยับเลยไฟข้ามเขตนะครับขอสไลด์ย้อนหลังหน่อยครับ เราเสนอคำคำนี้เนี่ยเนื่องจากเราพบว่าหลายปีมานี้เนี่ย ทุกคนพออยู่ในวงประชุมก็เอาจะแก้ปัญหากันยังไงไอ้นี่ก็บอกว่าจะต้องปลูกต้นไม้ นะครับในช่วงด่วนๆเนี่ยนะ ไอ้นี่ก็บอกว่าต้องจะเอาฟันดำลดควันดำ ทางนี่คือภาคประชาชนภาครัฐก็เหมือนกันภาครัฐก็บอกว่าทำเสวียน เก็บ ใบไม้เข้าใส่เสวียนเป็นเรื่องเป็นราวกัน ยังต้องฉีดน้ำขึ้นฟ้าทุกคนก็จะมีชุดมาตรการกันมากมายไปหมดเลยนะครับ การที่เราพยายามจะทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้ต้องการจะเชิดคำว่าไฟแปลงใหญ่ขึ้นมาให้เป็นไฟแปลงใหญ่ แต่เราต้องการจะเป็นศัพท์ที่เป็น comparative นะครับ มีไฟแปลงใหญ่ก็มีไฟแปลงกลาง มีไฟแปลงกลางก็มีไฟแปลงเล็ก มีไฟแปลงเล็กนอกจากไฟแปลงเล็กก็มีไฟซ้ำซาก คู่กันไฟซ้ำซากก็แสดงว่ามีไฟไม่ซ้ำซาก ไฟไม่ซ้ำซากมีไฟดีมีไฟดีก็มีไฟร้าย มีไฟร้ายก็มีไฟ control ได้ไฟ control ได้ก็ไฟลามและไฟ ไม่ลาม ก็มีการจำแนกแยกแยะออกมา ให้เห็นภาพนะครับข้อที่1ข้อที่2เราก็ชี้ให้เห็นว่าสถิติย้อนหลังไปมาเนี่ย10 ปีเนี่ยชัดเจนทั้งรูปธรรมและทั้งเป็น สิ่งที่ยืนยันได้ว่าทันทีที่มีการไหม้ในป่าประมาณ1,000 ไร่ขึ้นไปเนี่ยครับ อากาศรอบๆก็จะ drop ลงทันทีนะครับเคยมีไฟที่ดอยสุเทพแถวบ้านปงเนี่ยครับประมาณ 1,000-2,000 ไร่เท่านั้นเองแล้วอีกไม่นานควันก็เข้ามามันก็ drop ลงมาอย่างชัดเจนนี่ไม่นับไฟไหม้ใหญ่ที่ดอยสุเทพคราวก่อนนู้นที่ขึ้นมาทีเดียวที่แถวศาลากลางเนี่ยครับ700นะครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับการที่เรานิยามไอ้ตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้เห็นว่าปัญหาของภาคเหนือนี่มันมีปัจจัยหลัก ที่ dominant คือปัจจัยที่เป็น main factor ครับ คือเหมือนหุ้นหนึ่งอ่ะถ้ามันตกลงมาแล้วก็ฉุดดัชนีตลาดทั้งตลาดลงไปเลยเหมือนกันนะครับ dominant คืออะไรก็คือการเผาในป่าไอ้นี่ก็สอดคล้องกับการวิจัยของดร.สมพรจันทระ ที่มช.นะครับเพราะฉะนั้น เราก็พยายามจะชี้ว่าช้างทั้งตัวคืออะไร เพื่อนำไปสู่อะไรเพื่อนำไปสู่การ ตั้งยุทธศาสตร์ยุทธการในการแก้ปัญหา ในการจัดสรรกำลังว่าจะจัดการอะไรเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะครับ ซึ่งก็ปรากฏผลนะครับปรากฏผลในปีนี้อย่างพอสมควร พอสมควรในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าสำเร็จนะครับพอสมควรในที่นี้ก็คือว่า ผมต้องขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยท่านสบอ16ท่านอธิบดีอรรถพลนะครับไม่ทราบได้ยินอยู่หรือเปล่าก็คือว่าเมื่อเช้าเนี่ยเปิดดาวเทียมดูเปิดทุกวันนะครับมีไฟกลางคืนแค่2จุดในเชียงใหม่แถวแถวอินทขิล แล้วก็ควบคุมได้ดีมากก็คือว่าควบคุมไฟกลางคืนไฟกลางคืนเป็นไฟต้องห้ามนะฮะ ไฟกลางวันยังพอเป็นเรียกว่าไฟ control ได้ไฟกลางคืนแทบไม่มีเลยแล้วก็ อากาศตอนนี้อากาศไม่ดีมีลมแค่1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันปริ่มมันไม่ดีก็ยังไงก็ยังปริ่มอยู่แค่ระดับ 50-60 ซึ่งยังพอหายใจได้นะครับผมไม่ได้คาดหวังให้ฟ้าสว่างหายใจได้โล่งเอาแค่พอหายใจได้ 50-60 นี้ได้ไหมปรากฏว่าวันนี้ก็ยัง control ได้ซึ่งก็ ปรากฏว่าก็สอบถามหลายทางนะครับก็ปรากฏว่ามียุทธการจริงๆในการคุมไฟ พื้นที่ใหญ่นะครับผมไปปลายมาก็ได้ยินได้ทราบรายละเอียดมาว่าเขาโยกกำลังกันไป โยกกำลังกันไปเพื่อไปจัดการไฟป่าซึ่งธรรมดารุงรังเลยนะครับเมื่อวานไม่มีสักจุดวันนี้ก็ไม่มีสักจุดผมก็ติดต่อถามไปคือทำอะไรบ้างก็ทำคล้ายๆกับทางเชียงใหม่ทำ ก็ตั้งด่านแต่ตั้งด่านเขาธรรมดาเขาไม่มีกำลังพลฮะ ปรากฏว่าเขาจัดสรรกำลังพลมาทั้งทุกฝ่ายเลยเพื่อไปล้อมกันที่นั่น ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่ามียุทธศาสตร์ยุทธการในการจัดการพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ใหญ่ นะครับอย่างชัดเจนขึ้นมาในปีนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามไอ้นี่คือชมแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะบอกว่าเราก็ยังไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจในที่นี้คืออะไรก็คือว่านี่เป็นผลทางด้านยุทธการเองนะครับยุทธการก็คือการเผชิญเหตุในช่วง2 เดือน3 เดือนที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าช้างคืออะไรนะครับ เราเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโลหิตจางเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็เป็นไส้ติ่งกำลังจะแตกเราจะทำอะไรก่อนอะไรทำนองนี้ครับเราก็เริ่มเห็นเราจะต้องทำอะไรก่อนนะครับแต่เป็นเรื่องยุทธการปรากฏว่าสิ่งที่เรามาพบตอนนี้ก็คือว่าในปีนี้ในความที่เชียงใหม่เริ่มยก2ขึ้นมาแล้วชกสวยงามมากท่านครับผมต้องขอบคุณท่านจริงๆเราก็พบว่ายกหนึ่งของท่านเนี่ยก็ยังไม่ประทับใจเท่าไหร่จากการชกยกหนึ่งนะครับ เราก็มาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของระบบนะครับ ยุทธการกับมาตรการแล้วก็การบริหารจัดการเนี่ย มันมีช่วงพีเรียดของมันนะครับยุทธการเนี่ยเหมาะสมกับในช่วงที่เราเผชิญเหตุ แต่การบริหารจัดการก็คือว่าเป็นช่วงที่ทั้งปีตลอดทั้งปีเพื่อนำไปสู่ จุดที่ลงตัวเหมาะสม สมดุลแล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนจริงๆนะครับ ขอสไลด์ หลังๆเลยครับมีไฟแปลงใหญ่ไฟซ้ำซากไฟกลางคืนโอเคอันนี้ก็ได้ครับ ก็คือว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ไฟไอ้ก่อนหน้าอีกอันนึงครับขออีกอันหนึ่งโอเคก็คือว่า เรากำลังมองหาสิ่งที่ชัดเจนขึ้นจากความพยายามที่ชี้ปัญหาไปได้แล้วชี้ปัญหาไปได้แล้วก็คือมีปัญหาไฟแปลงใหญ่จริงๆ ขึ้นมาที่เป็นโดมิเนนต์แต่ว่ามันก็มีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกันกับปัญหานี้นะครับชีวิตประชาชนการทำมาหากินสิ่งแวดล้อมความเข้าใจพฤติกรรม อาชีพนะครับความยากจนนะครับ จึงไม่ใช่มีแค่ไฟแปลงใหญ่เท่านั้นเองเพราะไฟแปลงใหญ่เป็นเรื่องของยุทธการอะไรที่โดมิเนนต์แต่การบริหารจัดการเนี่ยก็คือความยั่งยืนเราก็มาพบว่าที่ฮอดเนี่ย ที่มีไฟเยอะสูงสุดแล้วก็มีค่า AQI สูงมากนะครับเมื่อในยกหนึ่งที่ผ่านมา ก็มาพบว่า ปมปัญหาเนี่ยอยู่ที่ความยังไม่เข้าใจกันในเชิงการบริหารจัดการเชื้อเพลิงข้อที่1นะครับเพราะระบบที่เราใช้กันมาเนี่ยไฟดีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ยังใช้มา3 ปีนะครับแต่ยังไม่มีการเอาจริงเอาจังในการบริหารระบบ ให้มันเป็นระบบเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารความรู้ความเข้าใจความสมดุลการลงตัวกันระหว่างรัฐกับประชาชนนะครับ บางอำเภอนะครับมียอดจองสูงมากในการบริหารไฟของภาคเกษตรบางอำเภอแทบไม่มีเลยทั้งๆนี้เป็นควรจะเป็นเครื่องมือในการเอาประชาชน เข้ามาอยู่ในระบบแล้วรีบมาจัดการให้เป็นไฟ control ดังกล่าวนั้นนะครับ พอประชาชนเข้ามาอยู่ในระบบก่อนล่วงหน้ากันแล้วเนี่ยครับ ปัญหาความไม่เข้าใจกันอะไรต่างๆก็จะลดน้อยลงนะครับปรากฏว่ามันยังไม่มีนะครับ ยังไม่มียังไม่เท่าไหร่การรายงานผลเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับ 4 2-3% นะครับคือระบบเขาบอกว่าห้ามเผากลางคืนนะก็มีการเผากลางคืนมีการลามนะครับ ทำเสร็จแล้วให้แจ้งกลับมายังวอลลุ่มศูนย์กลางก็ไม่แจ้งมีแจ้งแค่ 4% นะครับอันนี้คือก่อนที่จะสั่งหยุดกันระงับกันนะครับบางอำเภอเนี่ยไม่ได้ใช้กลไกนี้ในการทำให้เกิดความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยและก็ไม่มีการติดตามว่าคุณได้ทำตามเงื่อนไขไหมอย่างเช่น ขออนุญาตเผา ในเขตป่าอนุรักษ์2แปลง200ไร่อย่างเงี้ยครับท่านปรากฏว่าลามไปก็ไม่มีระบบที่แจ้งกลับมา ว่าลามหรือไม่มีระบบตรวจสอบจากวอลลุ่มอำเภอบอกว่าเฮ้ยคุณทำลามนะ พอวันรุ่งขึ้นก็ยังทำต่ออะไรทำนองเนี่ยครับก็เลยเกิดความไม่เข้าใจกันและโดยพฤติกรรมของประชาชนเนี่ยทันทีที่เห็นไฟนะเขาไม่รู้ไฟอะไรก็ไม่รู้ เอาเริ่มจุดแล้วขอด้วยแล้วกันก็เลยกลายเป็นการกินโต๊ะลามกันนะครับเท่าที่เห็นมาแต่ว่า ผมก็เข้าใจอะครับว่าเราก็มีภาระที่ใหญ่มาก ที่จะต้องผลักดันกันขณะนี้เนี่ยผมพอใจนะกับการที่พยายามที่ทั้งกระบวนการเนี่ยครับจัดการ4จังหวัด ทางซีกซ้ายเนี่ยครับได้ดีพอสมควรเลยก็คือแทบไม่มีไฟแล้วก็ control ได้แต่ในระยะยาวเนี่ยครับขอแผ่นสุดท้ายครับอยากจะเสนออย่างนี้ครับว่า ปัญหานี้เนี่ยปัญหามลพิษฝุ่นเราอยู่กันมายาวนานก็มีความคืบหน้าแล้วผมก็ไม่คาดหวังว่ามันจะสำเร็จลุล่วงกัน ได้ทีเดียวทั้งร้อยอะครับแต่ว่ามันจะมีความคืบหน้าเป็นลำดับเป็นลำดับในที่นี้เนี่ยครับผมคิดว่า ในเชิงยุทธการเนี่ยเราตั้งหลักได้แล้วเราเห็นไฟแปลงใหญ่เราเห็นเป้าหมายหลักเป้าหมายรองนะครับแต่สิ่งที่อยากจะเห็นต่อนะครับ ก็คือการบริหารจัดการคราวนี้การบริหารจัดการของเราผมคิดว่าไอ้เครื่องมือที่เป็น burn check เอยไฟดีเอยเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ดีได้นะครับ แต่เราอยากคิดว่าแค่ว่ามันเป็นเครื่องมือเพื่อให้ชาวบ้านเขาเผาตามลำดับ แค่นั้นนะครับมันเป็นเครื่องมือของการทำความเข้าใจกัน ระหว่างรัฐกับประชาชนแล้วก็ออกแบบความสมดุลว่าควรจะเผาแค่ไหนอย่างไร ซึ่งจะต้องออกแบบกันเยอะนะครับ แล้วก็ผมก็พบว่าในระหว่างปีเนี่ยครับท่าน พอหมดฤดูฝุ่นเป้งไปแล้วเนี่ย ท่านผู้ว่าด้วยท่านประธานด้วยนะครับหมดฤดูฝุ่นเป้งไปแล้วเนี่ยจบ นะครับไม่มีกลไกไปทำงานระหว่างปี ผมก็เลยเสนอว่าจริงๆเรามีงบแอเรียครับท่านครับ30กว่าล้านแล้วก็ผมไปดูรายละเอียดบางทีก็ ทำฝายสองฝาย อบรมประชุมเสริมจิตอาสาอะไรสักอย่างคือไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ผมอยากเห็นว่าทางฝ่ายปกครองทางอำเภอเนี่ยครับมีภารกิจ มีงบประมาณนะครับ มีเงินด้วยมีงานด้วยมีหน้าที่ด้วยเพื่อไปถอดบทเรียนชาวบ้านไปเอาความต้องการของเขา ไปทำความเข้าใจสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าตรงไหนเขาได้ตรงไหนเขาไม่อยากเผาตรงไหนเขาจะกันอาณาเขตเอาไว้ให้เป็นแผนชุมชนขึ้นมานะครับเพราะบางพื้นที่ ไม่ต้องยกตัวอย่างครับเอาตรงๆเลยป่าออบหลวงเนี่ยครับบางจุดเนี่ยครับมีความขัดแย้งสูงนะครับอยู่ในรายงานมานานแล้วนะครับเป็นชนเผ่าด้วยอะไรด้วยแล้วเข้าหน้ากันไม่ติดครับท่าน เข้าหน้ากันไม่ติดเพราะฉะนั้นในระหว่างปีเนี่ยทันทีที่พฤษภาคมมาแล้วเรามีงบประมาณตัวนี้นะครับ มีภารกิจหน้าที่ให้ฝ่ายปกครองร่วมกันกับทุกฝ่ายทำแผนชุมชนขึ้นมามันก็จะเกิดความเข้าใจขึ้นเรียกว่าการบริหารในระหว่างปีนะครับ สิ่งที่เราขาดมาโดยตลอดในช่วงหลายปีมานี้ก็คือ เราเน้นยุทธการ เราเน้นการเผชิญเหตุเราระดมพลแล้วก็โดยใช้อำนาจ single command ซึ่งผมก็คิดว่ายังจำเป็นอยู่มากๆเลยในช่วงนี้แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือการบริหารจัดการในระยะยาวในช่วงระหว่างปีครับ ไฟแปลงใหญ่ที่พูดถึงหรือไม่ก็การบริหารจัดการไฟขนาดใหญ่ ที่เป็นหัวข้อเนี่ย มันก็คือเป็นภาพใหญ่ เป็นภาพใหญ่ ที่ไม่ใช่หมายความว่าให้ไปแก้ปัญหาไฟแปลงใหญ่อย่างเดียวแล้วจบนะครับแต่เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าเราใช้น้ำหนักพลังในช่วงยุทธการเนี่ยไปที่เป้าที่ปลาตัวใหญ่ตัวนั้นนะครับแต่คำว่าไฟแปลงใหญ่ยังหมายถึงไฟแปลงกลางไฟแปลงเล็ก ไฟดีไฟซ้ำซากไฟไม่ซ้ำซากไฟนู่นไฟนี่ไฟนั่นไปหมดซึ่งต้องอาศัยการบริหารจัดการครับท่านคราวนี้ ข้อเรียกร้องถูกไหมต้องมีข้อเรียกร้องใช่ไหมครับนาดาน ครับก็คือว่า
ได้อีก2 นาทีฮะ
โอเคก็โอเคจบแล้วครับจบแล้วครับท่านประธานครับก็คือว่าการนำเสนอปัญหาในครั้งนี้คงไม่ได้หมายความว่าจะเอามาทั้งหมดทั้งมวลของทางภาคเหนือมาจะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนะครับขณะนี้เราเปลี่ยนผ่านกันมา
ต่อ
3-4 ปีมานี้เนี่ยมีความคืบหน้าเยอะอยู่ทีเดียวนะครับ ที่ค่อยๆเก็บแต้มขึ้นมาเก็บแต้มขึ้นมาแล้วมีความคืบหน้าในการปฏิบัติการของรัฐอย่างชัดเจน ซึ่งผมก็พอใจนะแต่นั่นแหละมันเป็น transitional period ครับท่านประธานครับมันต้องขยับกันไปเรื่อยๆมันต้องเอามาบอกกล่าวกันไปเรื่อยๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วก็มีความคาดหวังว่าภายใน 2-3 เดือนจากนี้เนี่ยเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ของปี 66 เนี่ยครับจะเห็นความชัดเจนขึ้นในการแก้ปัญหาที่เราอยู่ในวังวนนี้มานานครับขอบคุณครับ